เอ็มบัปเป้สุดปลื้มเปเชคว้าจีนี่ไวดุมเสริมทัพได้สำเร็จ ไม่เคยเจอกันมาก่อนโชต้าเผยสิ่งที่ประทับใจในตัวของเจเกนคอป ชาคิรี่รอตัดสินใจอนาคตหลังจบศึกยูโรในครั้งนี้ โรเบอร์สันชี้สกอตจะพิสูจน์ตนเองเกมเจอกับทางอังกฤษ สตีวี่ยังไม่ใช่ เจ บี ชี้นายใหญ่หงต่อจากทางเจเกนคอปควรจะมีประสบการณ์มากกว่านี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยเงินทางคิลิยัน เอ็มบัปเป้สตาร์ของทางปารีสแซงต์แชร์กแมงยอมรับมาว่าเขานั้นรู้สึกดีใจที่สโมสรสามารถเซ็นสัญญากับทางจีนี่ไวจ์นัลดุมมาร่วมทีมได้เป็นรายแรกในช่วงตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากทาง Liverpool เอ็กโค โดยกองกลางวัยสามสิบปีรายนี้ย้ายจากทาง Liverpool ทีมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมายังถิ่นปาร์คเดอะแฟรงค์แบบไม่มีค่าตัวพร้อมด้วยลายเซ็นสัญญายาวสามปี เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านี้ทางจินนี่นั้นมีข่าวลือหนาหูมาว่าจะย้ายไปเล่นกับทางบาร์เซโลนาที่มีโรนัลด์คูมันอดีตผู้จัดการทีมชาติเนเธอร์แลนด์คุมทัพแต่ท้ายที่สุดแล้วก็เป็นเปเชที่เดินเรื่องอย่างรวดเร็วคว้าตัวไปครองอย่างสุดเซอร์ไพรส์ โดยเอ็มบัปเป้ได้กล่าวถึงสตาร์ชาวดัตช์ในฐานะเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ในฤดูกาลหน้ามาว่าเขาเป็นนักเตะที่เก่งมากๆเลยนะผมดีใจที่เขาย้ายมาเล่นกับเรามันคือโอกาสที่ยอดเยี่ยมที่สโมสรสามารถจัดการเรื่องนี้ได้สำเร็จพวกเขาทำงานกันได้ดีเป็นอย่างมากมาย ทางจินนี่นั้นถือเป็นนักเตะคนสำคัญของทางเจเกนคอปโดยเขามีส่วนช่วยพา Liverpool นั้นเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันสิบเก้า และก็คว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสมัยแรกได้สำเร็จเมื่อปีฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา เดโกโชต้าหัวหอก Liverpool ระบุหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ตนรู้สึกดีกับทางเจเกนคอปได้แก่การที่เขาพยายามจะตีซี้กับนักเตะอย่างเต็มที่อย่างเช่นการที่จู่ๆครอปนั้นก็ส่งข้อความหานักเตะแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยพร้อมบอกว่าตนนั้นชอบสไตล์การทำทีมของทางเจเกนคอปมานานแล้ว โดยทางดิโก้โชต้ากองหน้าชาวโปรตุเกสของทาง Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งวงการฟุตบอลอังกฤษเปิดเผยมาว่าสิ่งหนึ่งที่ตนรู้สึกชอบเจเกนคอปผู้จัดการทีมหงแดงก็คือการที่เขาพยายามจะสนิทสนมกับลูกทีมให้มากที่สุดที่เป็นไปได้อย่างเช่นการที่จู่ๆจะส่งข้อความไปหานักเตะในตอนที่กำลังพักผ่อนกันซึ่งโชต้านั้นเพิ่งย้ายจากทางวูฟแฮมตันเรอร์มาอยู่กับทาง Liverpool เมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนด้วยค่าตัวรวมแล้วประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทซึ่งเขาก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจด้วยการยิงไปทั้งหมด สิบสาม ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด สามสิบ นัดในทุกรายการโดยบางคนถึงขั้นมองว่าเขาควรได้เป็นตัวจริงในสามแนวรุกของทีมกันด้วยนะ ซึ่งแค่ ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ให้สัมภาษณ์กับทาง โฟร์ โฟร์ ทู นิตยสารฟุตบอลชื่อดังบอกว่าเบื้องหลังนะเขาก็เป็นผู้จัดการทีมแบบที่เห็นกันนั่นแหละครับเขาเป็นคนที่สื่อสารบ่อยมากๆเลยนะและก็รู้สึกสนุกกับการได้ใกล้ชิดกับลูกทีมของเขาอยู่บ้างบางครั้งจู่ๆเขาก็ส่งข้อความมาหาคุณแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยในตอนที่คุณนั้นกำลังนั่งพักผ่อนสบายๆอยู่บนโซฟาที่บ้านบอกเลยว่าผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนและมันก็ทำให้ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์ในแบบที่ดีมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับตัวของเขา ก่อนที่ผมจะสัญญาน่ะเหรอผมได้คุยทางวิดีโอกับเขาผมไม่ได้คิดว่าตอนนั้นเขาจะคาดหวังว่าเขาจะเกลี้ยกล่อมผมให้สำเร็จหรอกนะเพราะผมตกลงปรงใจที่จะไปอยู่กับทีมตั้งแต่ก่อนนั้นนั้นแล้วเขาเป็นโค้ชที่ผมนับถือเป็นอย่างมากมายและผมก็ตามดูการทำทีมของเขามานานแล้วดังนั้นการได้ร่วมงานกับเขาเลยเป็นโอกาสทองในอาชีพการค้าแข่งของผมและก็เป็นสิ่งที่ผมปล่อยให้หลุดมือไปไม่ได้เด็ดขาดนะ เรามักจะพูดกันว่าเราไม่จำเป็นต้องทบทวนเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆมากมายจนเกินไปแต่ในกรณีนี้ผมตัดสินใจไปโดยไม่ได้คิดพิจารณาแม้แต่วินาทีเดียวด้วยซ้ำไปมันเป็นการตัดสินใจที่ไม่ต้องคิดมากเลยผมได้รับการต้อนรับที่ดีจากทุกคนของสโมสรซึ่งมันก็ช่วยผมได้มากๆเลยนะ ผมนั้นสนิทกับคนบราซิเลียนโดยเฉพาะฟาบินโญจากการที่เราพูดภาษาเดียวกันคือภาษาโปรตุเกสแต่ผมก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางเจเดนแฮนเดอร์สันเชมมิเนอร์เทรนสเตอร์อาร์โนและก็แอนดี้โรเบอร์สัน ซึ่ง Liverpool นั้นเป็นทีมที่เน้นเกมรุกซึ่งมันทำให้ผมมีโอกาสทำประตูมากกว่าปกติมันขึ้นอยู่กับผมเองว่าผมทำประตูจากโอกาสเหล่านั้นได้หรือไม่ ชดันชากิรี่กองกลางตัวรุกทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์เตรียมตัวตัดสินใจอนาคตของตนเองกับทาง Liverpool หลังจบศึกยูโร สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ โดยชากิรี่คนนี้ยังคงมีสัญญากับทาง Liverpool ถึงปี สองพันยี่สิบสาม แต่ก็โอกาสในการลงสนามภายใต้การคุมทีมของทางเชเก้นคอป ลดลงเรื่อยๆส่วนหนึ่งก็มาจากฟอร์มการเล่นที่ตกต่ำลงไปโดยมิดฟิลด์ร่างเล็กจิ๋วคนนี้ลงเล่นในเกมฟุตบอลอังกฤษฐานะตัวจริงไปเพียงแค่ห้าเกมเท่านั้นเมื่อฤดูกาลที่แล้วซึ่งตอนนี้ผมไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนั้นจริงๆชากิรี่ได้ตอบคำถามนักข่าวเรื่องอนาคตกับทาง Liverpool ระหว่างการแถลงข่าวก่อนเกมที่สวิตเซอร์แลนด์เจอกับทางอิตาลีในวันนี้ โดยเขาได้บอกว่าผมยังมีสัญญาอยู่ที่นั่นอยู่นะหลังจากศึกยูโรผมจะคุยกับทางเอเจนต์และเรานั้นจะประเมินสถานการณ์กันเราตัดสินใจร่วมกันว่าจะเอายังไงต่อไปดีสำหรับกองกลางวัยเก้าปีรายนี้อยู่กับทาง Liverpool มาสามฤดูกาลนะฮะหลังตั้งแต่ย้ายมาจากทางสโต๊กซิตี้เมื่อปี สองพันสิบแปด ลงเล่นไปแล้วรวมทั้งสิ้น หกสิบสาม เกมยิงไปแล้ว แปด ประตูคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตั้งแต่ซีซั่นแรกที่เขามาถึงจากนั้นก็เป็นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นั่นเอง แอนดี้โรเบอร์สันกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์มองว่าเกมเจอทางอังกฤษในวันศุกร์นี้จะเป็นการพิสูจน์ให้ทุกคนหายสงสัยในผลงานของทีมตาตันสักที ซึ่งสกอตแลนด์นั้นลงเล่นเกมระดับทัวร์นาเมนต์นานาชาติเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เป็นต้นมา เริ่มต้นด้วยการแพ้เช็กไป ศูนย์ต่อสอง นัดแรกรอบแบ่งกลุ่มยูโร สองพันยี่สิบ ก่อนจะเผชิญหน้ากับทางอังกฤษใน สอง เกม และก็เจอกับทางโครเอเชียในเกมสุดท้ายของกลุ่มดี โดยเขาได้บอกว่าผมคิดว่าน่าจะได้รับความเคารพกันมากกว่านี้ เพราะเราผ่านรอบคัดเลือกมาได้ แต่เรานั้นยังไม่ได้รับความเคารพมากเท่าที่ควร โดยโอกาสในการลงเล่นกับอังกฤษก็คือ โอกาสที่แสดงให้ผู้คนได้สงสัยในฟุตบอลสกอตติชได้เห็นมาว่าเรานั้นทำอะไรได้บ้าง เราทำให้พวกเขาเจอเกมที่ยากเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และเราต้องการมาตรการการเล่นในระดับนั้นอย่างแน่นอน สำหรับทางสกอตแลนด์เผชิญหน้ากับทางอังกฤษหนสุดท้ายคือเกมฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เป็นเกมที่ แฮมเดนพาร์คเลย์กริมฟิชยิงคนเดียว สอง ประตูให้กับทีมเกือบจะชนะอยู่แล้ว แต่ก็มาโดนแฮร์รี่เคนมงตามตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ส่วนอีกเกมก่อนหน้านั้นก็คือเวมบลีย์นะฮะ โดนสิงโตคำรามถล่มไป สามต่อศูนย์ นั่นเอง โดยจอห์นบาร์นตำนานนักเตะแห่งถิ่นแอนฟิลด์มองว่าสตีเวนเจอราร์ดนั้นยังต้องใช้เวลาในอีกหลายปีในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อนจะมาคุมทีมหงส์แดง Liverpool แม้เจอราร์ดจะนำเรนเจอร์คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของสกอตแลนด์ด้วยผลงานไร้พ่าย แต่บาร์นก็ยังคิดว่าตำนานกัปตันทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์ยังต้องมีประสบการณ์มากกว่านี้ ก่อนถึงจะมารับงานที่มีความกดดันมหาศาลต่อจากทางเจอร์เก้นคล็อปได้ โดยผมคิดอยากจะให้เป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นเป็นคนต่อจากทางคล็อปนะ บาร์นเปิดประตูประเด็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของทาง Liverpool แต่แน่นอนมีผู้จัดการทีมคนอื่นๆที่คุณคิดว่าเหมาะสม อย่างทางสตีเวนเจอราร์ดที่มีฤดูกาลที่ดีมากๆเลยนะ ที่เรนเจอร์ แต่เขาจะมา Liverpool หลังจากที่มีผลงานที่ดีหนึ่งปีเนี่ยนะ เขาจึงมีเวลาที่ Liverpool อย่างแน่นอน เพราะสายสัมพันธ์ของเขากับสโมสร ถ้าคุณถามผมตอนนี้ ถ้าเจอร์เก้นคล็อปไม่อยู่ในวันพรุ่งนี้ ผมจะคิดถึงสตีเวนขึ้นมาทันที บางทีคงจะไม่นะ เพราะว่าคุณจะต้องการผู้จัดการทีมที่มีประสบการณ์มากกว่านี้ และก็พิสูจน์ในเกมระดับสูงสุดมาแล้ว เจอราร์ดนั้นเขามีโอกาสแน่แน่นอนครับ เพราะเขาคือสตีเวนเจอราร์ด แต่มันจะใช่ทางเลือกที่ถูกต้องของทาง Liverpool ไหมนะเหรอ บางทีคงจะไม่นะ ผมแน่ใจมาว่าสตีเวนจะวางแผนเส้นทางการคุมทีมของเขาอย่างดี แต่เขาต้องแสดงให้เห็นความสม่ำเสมอให้นานกว่านี้ หรือในระยะยาวก่อนจะเริ่มคิดถึงงานที่ทาง Liverpool นั่นเอง และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ